ดวงประจำปีพุทธศักราช 2564 ตามตำราจีน คนเกิดปีมะแม ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะแม คนปีมะแมโดยส่วนใหญ่ไม่ชอบอยู่ในสภาวะรีบเร่ง หรือไม่ชอบอยู่ในสถานะที่กดดัน เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเป็นศิลปินสูง รักธรรมชาติและงานศิลปะ มีความมานะพยายาม ปรับตัวเก่ง มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ นับเป็นนักการทูตที่มีพรสวรรค์ คนเกิดปีนี้เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง ซื่อสัตย์ ภักดี เป็นคู่รักที่อยู่ติดบ้าน และรักครอบครัว เขาต้องการหุ้นส่วนที่สร้างความพึงพอใจทางอารมณ์ให้กับเขาได้ รวมทั้งทำให้เขามีชีวิตที่มั่นคงปลอดภัย อาชีพที่ถูกโฉลก งานที่เหมาะสมสำหรับคนที่เกิดปีมะแม คืองานที่ได้ช่วยเหลือผู้คน อาจเป็นงานด้านสังคมสงเคราะห์ และรวมถึงงานบริการในด้านต่างๆ เช่น แพทย์ พยาบาล ทำร้านอาหาร งานโรงแรม งานฝีมือ งานช่างศิลป์ งานที่เกี่ยวกับการเกษตร หรือขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ผู้รับเหมาก่อสร้าง วิศวกร ออกแบบ งานอสังหาริมทรัพย์ นายหน้า นักประชาสัมพันธ์ พนักงานบริษัท เสมียน เลขานุการ ทนาย ศิลปิน นักร้อง นักแสดง เหล่านี้ล้วนเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีมะแมทั้งสิ้น คนเกิดปีมะแม ธาตุไฟ หรือแพะที่ชอบกินหญ้า สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช 2510 อายุ 54 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาปีมะแมรอบอายุนี้ เนื่องจากรอบราศีของคุณ ปีนี้ประสบพลังชงทางตรงกับปีฉลูในปี 2564 นี้ ทั้งยังพบพลังชงเทพไทยสวยประจำปี ดังนั้นทุกกิจกรรมการงานคุณจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังและวิเคราะห์สถานการณ์ให้ชัดเจนก่อนก้าวข้าม บางกิจกรรมอาจจะต้องใช้เวลารอ ก็คงต้องรอดีกว่าที่จะดื้อดึงฝืนทำไปแล้วเกิดความผิดพลาดเสียหายตามมา ต้องมานั่งแก้ใหม่รอบ2รอบ3หรือบางทีคุณอาจไม่มีแม้แต่โอกาสจะแก้ตัว เนื่องจากเพราะในเรือนชะตาของคุณปีนี้พบดาวร้ายถึง3ดวง อันได้แก่ ดาวป่วยเนี้ยม ดาวอึ้งฮวง ดาวเซียวยิง ซึ่งจะแผ่อิทธิพลส่งผลร้ายในหลายเรื่อง ตั้งแต่ปัญหาสุขภาพ อุบัติเหตุ อุปสรรคปัญหาการงาน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ก็ล้วนประดังเข้ามา รวมไปถึงจะมีคนใกล้ตัว คิดไม่ซื่อ ลอบให้ร้ายหรือใส่ความ คุณจึงไม่อาจไว้ใจทาง ไว้วางใจใคร เพราะอาจช้ำใจเอง แต่อย่างไรก็ดี ในรอบอายุของคุณบนความโชคร้าย ยังพบความโชคดี เมื่อมาถึงช่วงกลางปี จะปรากฏดาวมงคล ฮกแชร์ หรือดาวสุขวาสนา และดาวตีโกย หรือดาวธรณีแก้ไข โคจรเข้ามาส่องสว่าง จึงช่วยคลี่คลาย สลายพลังร้าย ให้หายไปได้ส่วนหนึ่ง แต่เจ้าชะตาต้องอย่าลืมทำความดี หมั่นสร้างบุญกุศล สองดาวมงคลนี้จะให้ความอนุเคราะห์เพิ่มขึ้น ช่วยให้กลับร้ายกลายเป็นดีได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม เนื่องเพราะปีเกิดของคุณนับเป็นอีกหนึ่งราศีที่ถือว่าชงกับเทพไทยสวย ดังนั้นในช่วงต้นปี คุณควรหาเวลาไปไหว้สะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตากับองค์เทพไทยสวยประจำปี เพื่อขอพรให้องค์ท่านช่วยคุ้มครองป้องกัน ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย และช่วยให้การงานราบรื่น พบเจอแต่ความสุขสมหวัง ด้านการงาน ด้านการงานปีนี้ตกที่นั่งมรสุม การงานจะพบเจออุปสรรคขัดขวาง ส่วนธุรกิจการค้าจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาให้แก้ไขไม่ขาด ทำงานเหนื่อยมาก แต่ได้ผลงานเพียงนิดเดียว ไม่คุ้มกับที่ลงทุนไป นอกจากนี้คุณต้องระวังความขัดแย้งภายในหน่วยงาน ระหว่างการงานจะเกิดความผิดพลาดเสียหาย การลงนามในเอกสารสัญญาต้องเพิ่มความรอบคอบ โดยเฉพาะช่วงเดือนต่อไปนี้ที่คุณไม่อาจขาดความระมัดระวัง ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน สำหรับด้านการเข้าร่วมหุ้นลงทุนในปีนี้ต้องคิดให้ดีก่อนลงมือ หากอยากลงทุนคงต้องสำรวจความพร้อมและเงินในกระเป๋าของตนเองให้รอบคอบ หาความรู้ให้ครอบคลุม หากแขนขายังไม่พร้อม ไม่มีหรือหาไม่ทัน จะทำให้งานขาดความต่อเนื่อง คุณคงต้องชะลอหรือตัดงานนั้นออกไปก่อน ดีกว่าทำไปครึ่งๆกลางๆ แล้วต้องทิ้งการลงทุนให้สูญเปล่า อย่างไรก็ตาม ภายในปีนี้มีช่วงเดือนที่การงานและการลงทุนของคุณพลิกฟื้นตัวดีขึ้น ได้แก่ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ด้านโชคลาภ ดวงโชคลาภการเงินของเจ้าชะตาตกที่นั่งเสียทรัพย์ ยามมีรายรับเข้า คุณต้องบริหารจัดการการเงินให้ครอบคลุม เผื่อไว้สำหรับรายจ่ายปัจจุบันที่คาดไม่ถึง ที่มักเข้ามาแทรกด้วย ดังนั้น คุณคงต้องเริ่มต้นด้วยการใช้จ่ายอย่างประหยัด ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้ง เพื่อป้องกันการขาดสภาพคล่อง หาทางเพิ่มช่องทางขยายรายได้หลายๆทาง อีกทั้งห้ามโลภมากในลาภที่ไม่ใช่ของตน อย่าละโมบหวังเงินจากการพนันเสี่ยงโชค โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ดาวการเงินของคุณตกต่ำ ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ทั้งห้ามให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันทางการเงินทุกประเภท ส่วนเดือนที่การเงินของคุณกลับมาไหลลื่น คล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ด้านครอบครัว ด้านครอบครัวปีนี้ไม่ค่อยดีนัก เหตุการณ์ทั้งภายในภายนอกไม่ค่อยสงบ สมาชิกในบ้านมักจะเกิดเรื่องขัดแย้งบาดหมาง แถมจะไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนบ้านใกล้เรือนเคียง การห้ามปรามหรือยุติเหตุในบางเรื่อง ใช่ว่าคุณจะถูกโดยไม่โอนเอียง จึงต้องมีสติกำกับและใจเย็นให้มาก ระวังการผูกใจเจ็บตามมาจากเรื่องที่แก้ไม่จบ จะส่งผลให้คุณเดือดร้อนเสียหายตามมา โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ในครอบครัวจะเกิดเรื่องยุ่งยากวุ่นวายขึ้น ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน นอกจากนี้คุณควรเพิ่มการระวังความปลอดภัยและอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดต่อสมาชิกในบ้าน ระหว่างผู้น้อยหรือบริวารคิดไม่ซื่อ และควรระวังของมีค่าเสียหายหรือสูญหาย นอกจากนี้คุณควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องข้อพิพาทของผู้อื่น โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับคดีความ เพราะจะโดนลูกหลงพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลได้ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นกรณีพิเศษ ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน ด้านความรัก ด้านความรักปีนี้ถือว่าไม่ดีไม่ร้าย หากติดขัดมีปัญหา คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครอง หรือคนรักในการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือคุณอาจใช้โอกาสเหมาะนี้ แก้ชงดวงเสียทรัพย์ ด้วยการซื้อของกำนัล มอบเป็นของขวัญให้คนรักแทน ก็พอจะช่วยได้บ้าง หรือจะเกี่ยวก้อย พากันไปท่องเที่ยว จะต่างประเทศ หรือในประเทศ ย่อมแล้วแต่เหมาะสม จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น แต่อย่างไร คุณควรระวังช่วงเดือนที่ความรักค่อนข้างเปราะบาง และจะเกิดปัญหาได้ง่าย ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน คำพูดคำจาต้องระวัง บางครั้งด้วยอารมณ์ชั่ววูบที่พลั้งปาก แต่จะก่อรอยแผลในใจให้ผู้ฟัง ทำให้เกิดปัญหาตามหลัง ทั้งไม่ควรเที่ยวตามสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะจะนำปัญหามาให้ไม่รู้จักจบสิ้นค่ะ ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพร่างกายปีนี้เป็นเกณฑ์ไม่ค่อยดีนัก ด้วยเป็นวัยสูงอายุอาจพบโรคเก่ากำเริบ ควรจะให้เวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ระหว่างเรื่องโภชนาการ โดยเฉพาะอาหารที่ควรจำกัด ทั้งรสชาติ หวานมันเค็ม รวมไปถึงควรงดเว้นของมึนเมา อย่างเหล้าเบียร์ และการสูบบุหรี่เป็นต้น โดยเฉพาะช่วงเดือนที่สุขภาพของคุณจะก่อปัญหาขึ้นได้ง่าย รวมถึงต้องเพิ่มความระวังอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน หากพบสิ่งผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ เพื่อตรวจรักษา อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน ทำให้โรคลุกลามจนยากที่จะแก้ไขเยียวยา วัตถุมงคลประจำปีมะแม ได้แก่ เทพชัยซิ่งบูทิศกลาง เจ้ากงหมิง หัวหน้าเทพผู้รวมโภคทรัพย์ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู